สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับก็คราวนี้ผมก็จะมีสิ่งที่ดีๆที่จะมาบอกกล่าวและมาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็มาเล่ากันนะครับคราวนี้ในหัวข้อนะครับ ประกันชีวิตมักเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนจะนึกถึงจริงไหม ท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับนะครับ นะฮะประกันชีวิตจะ เป็นสิ่งสุดท้ายจริงๆนะครับจากประสบการณ์ 20 ปีที่ผมอยู่ในธุรกิจประกันชีวิต นะครับตั้งแต่เป็นตัวแทนจนผู้เป็นผู้บริหารนะครับนะในธุรกิจประกันชีวิตนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับผมก็เห็น ประสบการณ์มากมายตลอด 20 ปีนะครับของคนที่ ไม่มีประกันเลยแล้วเกิดเหตุนะฮะแล้วก็มีประกัน เกิดเหตุมีประกันนิดเดียวแล้วเกิดเหตุมีประกัน เยอะแยะเลยนะครับผมมีประสบการณ์ตลอด 20 ปีนี้นะครับ แต่ในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับ ประกันชีวิตมักจะเป็น สิ่งสุดท้ายที่คนนึกถึงท่านผู้ชมว่าจริงไหม จากประสบการณ์ผมมันคือเรื่องจริงนะครับซึ่งถามว่าท่านผู้ชมหรือคนที่คิดจะทำประกันหรือจะไม่ทำประกันจะคิดสิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายผิดไหมไม่ผิดนะครับเพราะประกันมักจะถูกมองว่านะฮะ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญน้อยที่สุด นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ เสียเงินเสียทอง อยู่ดีๆเงินต้องหายจากกระเป๋าไปนะไปกับสิ่งที่ยังมองไม่เห็นไปในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับ นะแต่ผมอยากจะมีคำพูดหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนะครับ ประกันชีวิต มักเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนนึกถึง แต่เมื่อเกิดเหตุ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ประกันชีวิต จะเป็นสิ่งแรกที่คนจะถามถึง จริงหรือไม่ครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่สบายเจ็บป่วยไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุแบบฉับพลันทันใดหรือเกิดเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ พอเกิดเหตุการณ์ว่าไม่สบายแล้วกันไม่ว่าจะเกิดจากการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุสิ่งแรกเลยนะฮะ คนแรกที่จะถาม ตัว คุณเองเลยก็คือตัวคุณแหละครับ จะถามว่าตัวคุณเองถ้าคุณเกิดเหตุหรือ ญาติพี่น้องพ่อแม่ ลูกบุตรหลาน เกิดเจ็บป่วยกระทันหันสิ่งแรกที่ถามตัวเองเลยคือเฮ้ย มีประกันสุขภาพไหม เฮ้ย มีประกันชีวิตหรือเปล่าถูกไหมครับถามตัวเองก่อนเลยนะครับนี่คือสิ่งแรกที่ถามถึงเมื่อเกิดเหตุ นะครับและเหตุการณ์ที่สองเมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะครับ บุคคลที่สองจะถามคุณก็คือเจ้าหน้าที่พยาบาลครับ จะถามคุณเลยว่าคุณมีประกัน หรือไม่ นี่คือคำถามแรกที่ สตาฟหรือพนักงานหรือพยาบาล หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายต้อนรับลูกค้าของโรงพยาบาลจะถามคุณเลยว่ามีประกันหรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้นเมื่อยามเกิดเหตุนะครับสิ่งแรกที่คนจะนึกถึงก็คือมีประกันหรือเปล่า แต่มันแปลกนะ ประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพซึ่งมันคือเรื่องเดียวกันเนี่ยนะซึ่งมันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับมักจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนนึกถึงเสมอนะครับ แต่ไม่ว่าจะคิดถึงก่อนหรือคิดถึงหลังนะครับ สิ่งที่เราต้องคิด ก็คือ นะครับ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะครับ มันมีความจำเป็น หรือมีความต้องการไหม ถ้าเกิดเหตุขึ้น ถ้าไม่มีมัน หรือไม่มีประกันชีวิต มันมีความจำเป็นไหมมันสำคัญไหมครับ นะครับถ้าคำตอบคือมันสำคัญ นะครับก็จะดีไหมครับ นะครับอาจจะไม่ต้องคิดถึงมันเป็นสิ่งแรกแต่อย่าคิดถึงมันเป็นสิ่งสุดท้าย ของการทำประกันชีวิตหรือการทำประกันสุขภาพดีไหมครับ นะครับถ้านะครับชีวิตคนเรานะครับ ชีวิตคนเราต้องการสวัสดิการถูกไหมครับ คุณรับราชการคุณก็หวังว่า ราชการจะมีสวัสดิการเรื่องพวกนี้ให้กับคุณตลอดชีวิตใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันแม้กระทั่งคุณไม่ทำรับราชการคุณทำงานเอกชนหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายส่วนตัว ที่สุดคือท่านก็ต้องการสวัสดิการส่วนตัวถูกไหมครับเพียงแต่สวัสดิการส่วนตัวนั้นนะครับท่านต้องทำด้วยตัวท่านเองเท่านั้นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นประกันชีวิตนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับอย่าให้มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ท่านจะนึกถึงเลยครับอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่ท่านจะนึกถึงแต่เป็นสิ่งที่ท่านควรจะนึกถึงมันใช่หรือไม่ ถูกไหมครับดังนั้นนะครับก็หากท่านคิดว่าประกันชีวิตประกันสุขภาพ นะฮะที่เกี่ยวกับงานนี้เกี่ยวกับความสำคัญของการทำประกันนี้หากมันมีความสำคัญและสำคัญมากเพียงพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของตัวท่านและครอบครัวของท่านและคนที่ท่านรักนะครับก็ขอฝากไว้ให้ท่านคิดถึงการทำประกันชีวิตการทำประกันสุขภาพให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของท่านและครอบครัวของท่าน ได้ไหมครับนะครับ หากท่านมีตัวแทนนะครับหรือคนที่ท่านรู้จักที่ท่านคิดว่าท่านไว้ใจนะครับ หมุนโทรศัพท์หรือติดต่อหรือส่งไลน์ให้กับ ตัวแทนคนนั้นเลยครับแต่หากท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ติดต่อผมในรายละเอียดใน YouTube นี้นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดให้ท่านกดลูกศรดูนะครับท่านก็สามารถที่จะขอคำปรึกษาจากผมและทีมงานของผมได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์เลยครับรออยู่นะครับและที่สำคัญคือกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารดีๆและความรู้ดีๆจากผมแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่ง ครับสวัสดีครับ